เฮ้ย ดูสิคะพี่นัทยายแก้วก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้ว ส่วนตานี่ก็ซื้อรถใหม่ ทำไมชีวิตคนอื่น มันดูดีไปหมดเลยนะ
แล้วชีวิตเราล่ะมิ้น
ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยค่ะ งานก็เท่าเดิม เงินก็แค่พอใช้ รู้สึกเหมือนตัวเองวิ่งไล่ตามคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย
เรากำลังมองชีวิตผ่านกระจกบานไหนอยู่ละมิ้น
กระจกเหรอคะ
ใช่ กระจกบานแรกที่เรามองอยู่ตอนนี้ คือกระจกของคนอื่น เราเห็นแต่ด้านที่เขาเลือกให้เราเห็น คือภาพที่ถูกตกแต่งแล้ว
อืม
แล้วเราก็เอาภาพสวยๆนั้นมาเป็นมาตรฐานของความสุขของเราเอง
ก็จริงค่ะ แต่มัน มันห้ามไม่ให้คิดไม่ได้นะ
ลองเปลี่ยนไปมองกระจกบานที่สองดูสิ
กระจกบานที่สอง
คือกระจกที่สะท้อนตัวเรา สะท้อนความสำเร็จเล็กๆ ที่เราทำได้เมื่อวาน สะท้อนสุขภาพดีๆ ที่เรามี สะท้อนคนที่ยังรักและอยู่เคียงข้างเรา ถ้าเรามัวแต่เสียเวลาเปรียบเทียบ เราจะไม่มีเวลาเหลือพอที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ
อืม ขอบคุณนะคะพี่นัทสงสัยวันนี้หนูต้องมองหากระจกบานที่สองให้เจอซะแล้ว